ก็เอ้ยโผล่มาข้างแก้มขอข้างแก้มเน้นๆไปดีเฮ้ย ยิงคอยได้เลยผมหิวคิวโคตรเลยตอนนี้ดันแม่ง นี่อวัยวะเพศชายเต็มพิกัดก็มาตายตรงนี้มาเอ้ยเออหูหลังป้อม <laughs> โอ้ไม่ต้องด้วยเพื่อนที่ทำสี่มาช่วยหน่อยลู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 จะตายเร็ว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 สับตีนแตกแล้วตอนเนี้ยยินดีต้อนรับเสือรถถังทุกท่านเข้าสู่ดินแดนทะเลทรายดินแดนที่โหดร้ายแม้แต่นกสักตัวยังไม่มีบินผ่านเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเหมือนโซน A จะมีเอาดีปูม้ารถถังปูม้าคันนี้ อ่าฮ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 ่าลูกต้องร้อยห้าสิบสองอ่ะไม่เข้าก็ไม่รู้ไปดิเออเฮ้ยเฮ้ยมีคนทัก ข้างหน้าเหมือนจะเห็นมีแพนเซอร์ซี่นะ แม่นแท้เกาะหนาขนาดนั้น หลบก่อนนะเพราะว่าเราโหลดนานนะโหลดโคตรนานนะเหมือนเขาจะเล็งเราอยู่เอ้ยมีเพื่อนมาว่ะ โอเคเพื่อนรับกระสุนแทนหน่อยอุ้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 ยทะลุสะพานทะลุสะพาน โหดซาดตอนนี้คือไม่สามารถไปข้างหน้าได้เลยนะเพราะว่ามีแพนเซอร์สี่เขาล็อกเป้าเราไว้อยู่นะฮะถ้าไปนี่มีป้อมบินแน่ยังไงก็บินนะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเหมือนจะถอยอะ โอ้ไอโซนนี่สองคันนี่ยึดนานมากนะปกติยึดแป๊บเดียวนะฮะอะไรกันครับเนี่ย โอเคยึดได้ละผมว่าต้องเปิดก่อนมันต้องเป็นผมดีคิวนี้ มา ใช่ปะวะใช่ไหม ใช่ไหมไม่แน่ใจว่ะ โอ้ส่องกล้องก็เอ้ยโผล่มาข้างแก้มขอข้างแก้มเน้นๆไปดีเฮ้ย โอ้ย เอาวะเอาวะ เค วี สอง ไม่ได้เล่นนานแล้วนะเนี่ยเอาวะ ฝั่งนี้มีเปล่าไม่มีเดินหน้าฮะเดินหน้าฮะ ไปไปไป เค วี หนึ่งไป เฮ้ย เอ็ม สี่ เอ เอ็ม ยี่สิบสี่แล้วนะ เอ็ม สี่ เอ สอง ใช่ไหมนะ เอ็ม ยี่สิบสี่โอ้ยโคตรเร็วไอ้คันนั้นนะเฮ้ยระเบิดอุ้ยอู้ ไข่ไข่ล่วงเนี่ย โอ้ลูกโคตรดกอะ ไปฮะบุกฮะผมมันสายบวกอยู่แล้วฮะไม่ต้องกลัวฮะ เรามีตังค์ฮะ พอแบบซับจางค่อยเล่น save ตัวเองนะพอแบบมีตังค์หน่อยก็อย่างนี้แหละฮะลุยฮะ เฮ้ยเอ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 ้ยแพนเซอร์แพนเซอร์อู้เอ็มยี่สิบสี่เอ็มยี่สิบสี่อุ้ยถอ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 ยนึกว่าจะโดนเต็มๆนะฮะ เขาน่าจะถอยก่อนน่ะหาที่หลบก่อนเลยฮะจังหวะนี้ผมอยู่ไม่ได้แล้วสิ อุ้ยนึกว่าแบบจะได้คิวซะแล้ว เขาน่าจะถอยไปก่อนแหละ ผมว่าต้องชิดฮะ ถ้าไม่ชิดไม่น่าจะได้ไม่น่าจะรอด ฝั่งนู้นไม่รู้ว่าเขามีกี่คันนะ โอ้โหโคตรตึงอะเกมเนี้ยเล่นกับผมไม่ต้องห่วงฮะบวกอย่างเดียว เดี๋ยวตายค่อยด่ามันนะ มาผมจะโซโล่ตรงนี้แหละผมว่ามันต้องออกมาตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย ปอมบินไปแล้วดิ ไฟไหม้เลยอะ มีใครมาไหมเอ่ย จุ๊บอุ้ยอุ้ยเกือบนี่อวัยวะเพศชายเต็มพิกัด เกือบได้คิวซะแล้ว หิวคิวมากเอ้ยเอ้ยมีคนทัก หมอน้ำหมอน้ำผมแตกหมอน้ำผมแตกหมอน้ำผมแตกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเครื่องพังเดี๋ยวเครื่องพังไปซ่อมก่อนนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวเครื่องพังแน่ผมว่าเครื่องผมไม่น่ารอดอ่ะต้องแอบให้ได้นะอยู่แถวนี้แม่งอันตราย หมอน้ำแตกเลยอ่ะ โดนเมื่อกี้นะฮะ อุ้ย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 เตือนแล้วเตือนแล้วอุ้ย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 ไม่ไม่เรียบร้อยเครื่องพังนะฝาโก้งนะหมอน้ำแตกนะ โอ้เจริญละญาติโยมเฮ้ยมาป่าวะเขาจะตามมาแล้วป่าวะซ่อมโคตรนานเลยนะคันเนี้ย ก็แบบพุนแค่เครื่องนะแต่ก็ซ่อมนานนะ สิบห้าสิบสี่โอ้ย ถ้ามีใครมาตอนนี้คือแบบ ก็พร้อมบวกนะแต่ถ้าแบบยิงไม่เข้าก็แบบตัวใครตัวมันนะ คือวัดดวงมากคันเนี้ย ถ้าระยะไกลหน่อยอ่ะมันจะแรงไปคุณดูผมสังเกตดูแล้วนะฮะ ปืนพวกเนี้ยถ้าระยะใกล้ๆเหมือนเหมือนไม่ค่อยแรงอ่ะไม่รู้เป็นไรนะ โอเคมันต้องมีโผล่มาสักคันดิ เฮ้ยมี Panther Panther หรือ Panzer นะสับสนกันมากเลยตอนเนี้ย ผมต้องยิงเขาให้ได้เลยผมหิวคิวโคตรเลยตอนเนี้ยดันแม่งนี่อวัยวะเพศชายเต็มพิกัดก็มาตายตรงนี้มาเอ้ยเออหูหลังป้อม <laughs> โอ้ไม่ต้องเจาะเข้านะเอาแค่แรงระเบิดของปืนร้อยห้าสิบสองมิลนี่ก็แบบเรียบร้อยนะอุ้ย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 สตุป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 จี้สตุปจี้เชียร์แล้วเชียร์แล้วตายไปสองคนปืนจะพังแล้วฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นพนมพนมพนมโอ้ยวงแหวนป้อมแตกนะหมุนป้อมไม่ได้ชีวิต โอ้มันมันเอาอะไรมาด้วยอะ อะไรอะถ้วยรางวัลเหรอเน็กไท อะไรอะ ดอกไม้หน้าโลงศพอุ้ยอุ้ยอุ้ยสองคันอืมนี่แค่คันเดียวก็ตุยแล้วทำไมต้องมาสองคันด้วยเพื่อนที่ทำสี่มาช่วยหน่อยลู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 จะตายเร็ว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 สับตีนแตกแล้วตอนเนี้ยโอ้ยิงได้ก็เท่านั้นละ เพราะวงแหวนผมเจ๊งไปแล้วโอ้เหลือกี่คนละเนี่ยเหลืออยู่สามคนฮะ คนละขับก็แบบเลือดไหลเลยตอนเนี้ย โอ้ยอึดถึกทนก็คันนี้แหละฮะสุดจัดเฮะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอซ่อมแป๊บนึงสตุ๊ปเดี๋ยวเราค่อยเคลียร์กัน นี่ไม่น่าจะยิงได้มุมกดมันไม่ค่อยมีซะด้วยสิผมซุกแถวๆนี้แล้วก่อน ต้องการซ่อมแบบเร่งด่วน วิเพื่อนเราส่งคันยังเอาแทบไม่ลงนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรโหดอ่ะ สภาพรถผม ยับเยินน่ะ โดนลูกฮีทเจาะเข้าข้างไปดีนะมันไม่โดนลูกส่งนะ ฝั่งนั้นมันไม่น่าจะมีลูกส่งนะมันถึงไม่ระเบิดนะถ้าโดนลูกส่งน่าจะเรียบร้อยไปแล้วแหละ ตรงนั้นมันเป็นที่เก็บกระสุนพอดีนะเออแม่งถือว่าแบบดวงดีไปเอา thank you เพื่อนที่มาซ่อม thank you thank you thank you ลุยต่อฮะ สามชีวิตอีกคนนึงก็เลือดแตกพระพระเลยฮะ ผมว่าจะไป B ก่อนนะท่านผู้ชมนะ B กำลังแย่นะ ทีมเราต้องชนะ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินมีฝั่งเราข้างหน้ามีแพนเทอร์น่าจะใช่นะ แต่การมันเพื่อนบึ้มโอ้ยลบออกจากแผนที่เลยอะ ป้อมบินกันเลยทีเดียวนะน่าจะโดนกระสุนนะ แต่บางทีแม่งก็ยิงโดนกระสุนแตกแม่งก็ไม่แหกนะผมก็ไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะเป็นเพราะอะไรนะโอ้ย เดี๋ยวเกมแม่งจะลำเอียง ยอม C กำลังโดนยึด B ก็โดนยึดเรียบร้อยนะ ผมว่าต้องมันต้องมีอ่ะมันมีเพื่อนเราอยู่โซนนะ มันมีเพื่อนเราอยู่โซนมันเขาจะกำลังจะยึดนะ ถ้าเกิดว่าเขายึดแล้วมันไม่ลดแสดงว่าต้องมีศัตรูแคมป์อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม สี่ เห็นไร เห็นไรเห็นไรเรียบร้อย เรียบร้อยไหมโอเค หันหลังให้ศัตรูนี้ไม่ใช่ทางของผมเลยนะแต่เราต้องทำนะ ข้างหน้าก็มี เค วี หนึ่ง นะแคปแล้วก็มีอีกคันหนึ่งแคปนะแต่มันไม่ลดแสดงว่าเขาแอบอยู่นะ มันต้องแอบอยู่ที่ไหนสักที่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนวะ อุ้ยนี่ไงผมว่าแล้วผมนึกว่าก้อนหิน เชี่ย เอ็ม เค ใช่ไหมน่ะเฮ้ย รถสวีเดนนะไอ้คันนี้ ชื่อไม่แน่ใจ แอล เค วี หนึ่งศูนย์สามนะ หรือใน World of Tanks เขาเรียกสติฟฟังหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ หนึ่งศูนย์สามนะ ยานเกราะพิฆาตรถถังสมัยใหม่นะแต่เสือกไปอยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สองอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ มาแคปฐานได้แล้วเว้ย ช่วงนี้ต้องดิ้นรนนะ เสี่ยวเครื่องบินแม่งทิ้งระเบิดผมพยายามไม่อยู่กับที่นะเวลาเล่นนะ เดี๋ยวเกิดบึ้มเออเกมป้อมบินอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยไม่ระเบิดเลยคันนี้เป็นไปได้ไงครับเนี่ย ปกติหม่งโลกทีไรก็ระเบิดทุกทีนะเครื่องบิน ผมจะไปซีต่อเลยแล้วกัน ก่อนจะจบก่อนช่วงนี้ต้องกอบโกยตังนะ กอบโกยเยอะยิ่งดีนะท่านผู้ชมนะ เยินกันเลยรถแม่งอึดถึกทนนะบางทีก็แบบไปไวนะบางทีก็โคตรแข็งนะ เค วี สอง เนี่ย ต่างจากน้องมันเลย เค วี หนึ่ง นะ แค่เกาะหน้าก็ตายแล้วนะ มีใครมาหรือเปล่ามันจะมาเซ็กหยอสุดจอผมหรือเปล่า เขียวแม่งโดนเซ็กตูดมากเลยตอนนี้ ฝั่งนี้ไม่มีเอ้ยใครวะนะใครวะนะ ผมกดโค้ดได้อะรถคันนี้อือ รถสวีเดนนะน่าจะเป็น tier แรกๆเลยนะฮะ หรือเปล่านะจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้คันเนี้ยรู้สึกมันอยู่กับ raid พวกนี้แหละแต่มันเป็นรถที่ไก่กาปาปิ้งมากนะเพราะเป็นปืนแค่สามสิบเจ็ดมิลเองนะ ผมก็ไม่เข้าใจนะสวีเดนเขาทำไมถึงใส่ปืนสามสิบเจ็ดมานะ มีใครมาหรือเปล่า เอ็ม สี่ มาเร็วๆรีบยุด ก่อนจะจบเกมเสียก่อน ผมว่าไม่น่าจะทันนะกว่าจะขึ้นน้ำได้ก็นานนะ ผมว่าแม่งน่าจะจบก่อนดูทรงแล้ว คือแบบน้ำก็ลึกๆนะคลองน้ำเนี่ย ลงไปแม่ง แล้วแบบเวลาเราไต่ขึ้นอย่างเงี้ยถ้าไต่ขึ้นตรงๆมันไม่ขึ้นแน่นอนนะเราต้องแบบเอียงขึ้นนะ ใครเคยเห็นแมคโครนะล้อแท็กเวลาเขาขึ้นอย่างนี้นะเขาจะเอียงขึ้นนะท่านผู้ชมนะเขาจะไม่ขึ้นตัวตรงนะ นี่คือสภาพภายในรถเป็นไง ขนาดเม็ดเมื่อกี้ที่สตูป จี สี่สิบสอง ยิงมาโดนรางอ่ะแม่งยังไม่แตกอ่ะแสดงว่าไม่มีกระสุนหรือเปล่านะหรือแบบผมดวงดีอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่ทันแฮะจบเกมก่อนแน่เลย เรียบร้อยดีนะโอเคนะไว้ดูต่อคลิปหน้านะว่าผมจะเอารถอะไรมาเล่นนะ ห้าคิวสวยๆจ้า